สวัสดีครับพบกับ Toonztoyz อีกแล้วนะครับนี่ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับนี่นะครับไทยนะครับเป็น deck
เอส ที ดีศูนย์ห้า
double double buddy นะครับนี่ คุณเจมส์เชิญเลยครับ ต้องซื้อต้องซื้อกี่กล่องครับ
เหมือนเดิม สองกล้องเหมือนเดิมนี่ทีดีมีสนามให้
มีสนามนะครับสนามเรามีอะไรอยู่ในสนามไหมฮะไม่มี
แถม
ก็เป็นสนาม
ไม่มีธรรมดา
แบบมาตรฐานนะครับ นี่
มาตรฐานตั้งแต่รุ่นแรก
ยันรุ่น
ถ้าไม่เชื่อลองดูเห็นไหม
ตอนนี้นะครับก็แนะนำ เค เค ให้ปรับปรุงนิดนึง อ่ะโอเคนะครับรีวิวสนาม deck นี้นะครับเป็น deck double buddy นะครับนี่นะครับ มีการ์ดทั้งหมดพร้อมเล่นนะฮะห้าสิบสามใบนะครับ ซื้อกล่องเดียวเล่นก็ได้นะครับซื้อสองกล่องก็ยิ่งดีนะครับซื้อสามกล่องก็ ถือว่าพ่อค้าชอบสี่กล่องก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับ โอเค
เรามาลุ้นกันหลังกล่องคืออะไร
อ่า อึ๊บอันแรกไม่มี <laughs> ฮึบอ่าคาถานะครับ
อ่ะไอให้คนข้างหลัง
นี่คาถา
เขาบอกอยากได้ไปจั่วเอาคาถาให้เขา
นี่คาถานะครับ
<laughs> คาถาโลกิ อ่ะเที่ยว ไปจั่ว
คาโลกิอ่า คาถาโลกิ
เหมือนเดิมนี่มีฟอยล์
เริ่มนะครับ มีฟอยนะครับ
ตามคอนเซปต์
นี่นะครับ double buddy นะครับ นี่
Double Buddy ก็ต้องมีฟอยล์ให้สองใบ
นะครับ นี่นะครับโอเคแล้วก็เราก็จะมี ใน deck นะครับก็จะมีอย่างละสี่นะครับ
มีธงให้อันนี้มีธงให้
มีธงให้ธง legend legend legend
เลเจน
legend ครับ legend
อ่ะเหมือนเดิมอย่างละสี่บัดดี้
อย่างละสี่อ่า ครับแล้วก็จะมีสอง
สองใบ
สองใบนะครับ
สองใบ
สองใบ
สอง
สองใบ
สี่ใบ
สี่ใบ
สอง
สองใบ
อันนี้ reprint
ไม่เป็นนะครับ
ของใช้ของใช้
ให้กี่ใบ
แค่สองใบ
พูดง่ายคือต้องซื้อสองกล่องนั่นเอง
นี่สี่ใบ สี่ใบนี่ ตัวใช้อันนี้ใบจั่วของเด็ก
ให้กี่ใบ
สองใบ
ต้องซื้อสองกล่อง
นี่คือสองกล่อง
โอเค
อันนี้ไม่ต้องใช้มันเสร็จล่างทีดี
และ และนี้มีมีมีฟอยล์ป่ะ
มีสุ่มหลังกล่องด้วย
แสดงว่าต้องแพงแน่นอน
อ่า
ครับแล้วมีอะไร
คัด
คัดอ่า คัดครับอ่า แล้วก็มีนะครับมีนี่ อันนี้ให้หนึ่งใบ ยิง
รีพิน
ยิงการ์ดนะครับยิงการ์ด
นี่เล่นคู่กัน
เอาเหรอแสดงว่าต้องซื้อ และอันนี้อันนี้หาได้ที่ไหน หาได้จากไหนอีกนอกจากอันนี้
ในกล่อง
ในกล่อง แต่ให้ใบเดียวอ่ะ
อันนี้โซเดียก็มีมั้งสองร้อยอ่ะ
อ๋อเหรออ่า
ที่มาสุ่มทรง
โซเดียให้กี่ใบ
จำไม่ได้ ลืมละ
แล้วในในใน เอส ดี ป่ะ
ไม่ไม่
ไม่แน่ใจ
นี่ไม่แน่ใจมีด้วย
อ่าแล้วก็มีนี้ให้สี่ใบ
อันนี้ก็รีพิน
สองใบอ่า แล้วเอาแหวนเอเน็ตเนี่ย อันนี้ก็ reprint reprint หมด
ไม่ไม่ไม่อันนี้ของใหม่เคาน์เตอร์แท็ก
อันนี้อันนี้ reprint
ธรรมดานี้ reprint
อ่า
สองใบ สองใบไม่ตายสี่
อ่าโอเคแสดงว่าพูดง่ายคือต้องหา ของ reprint ด้วยแล้วก็หาเสริมนิดหน่อยพูดง่ายคือซื้อสองกล่อง
สองกล่อง
สองกล่องเทพเลย
เทพซ่า
เทพซ่า
สนามก็จะเป็นงี้
อ่า โอเคสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ
ใครกดไลค์คลิปนี้อ้าว
กดไลค์กดแชร์
เราจะแถม counterspell ให้
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
<laughs>
แค่นี้ครับสวัสดีครับ